ข่าวอินดี้ขยี้ทุกข่าว
พ่อใหญ่นะครับด่าผู้ว่าเลยบอกโอ้อยากจะยกแผ่นดินให้เขมรหรือเปล่านะพ่อใหญ่ นะ คนสระแก้วนะ นะครับไปพูดได้ยังไงนะว่าที่ตรงนั้นเป็นที่ป่าไม่มีเอกสารสิทธิ์โอ้โหชาวบ้านด่ายับเลยนะครับ นะอยากให้มากราบขอโทษประชาชนว่าอย่างนั้นพ่อใหญ่บอก นี่นักข่าวก็ไปสัมภาษณ์พ่อใหญ่ พ่อใหญ่บอกรู้สึกเสียใจมากที่ผู้ว่าพูดแบบนั้น นะ เนี่ยนะครับมันก็ทะแม่งทะแม่งอยู่นะท่านผู้ชมนะทำไมถึงต่ออายุผู้ว่าสระแก้วให้ ใช่ไหม แต่ทำไมไม่ต่ออายุ อะไรนะ แม่ทัพภาคสอง นะมันแล้วมันบอกอะไรนะเสียระบบราชการไอ้ภูมิธรรมมันบอกเสียระบบราชการ อันนี้น่าสงสัยน่าสงสัย นะครับแล้วผู้ว่าก็มาพูดแบบนี้อีก ทำไมมันถึงเอื้อเขมรก็จังเลยวะ นะแล้วชาวบ้านก็ด่านะเนี่ยเวลาผู้ว่าพูดอย่างเงี้ยแล้วก็นักข่าวทั่วโลกเขาก็เอาไปเผยแพร่ นะบอกว่าที่ตรงนี้มันไม่มีโฉนดไม่มีเจ้าของเป็นที่ป่าอย่างเงี้ยแล้วนักข่าวทั่วโลกเขาไปเผยแพร่เรียบร้อย แบบนี้มันจะไปเอื้อเขมรหรือเปล่า หรือมันมีผลประโยชน์อะไรถึงจะต้องพูดแบบนั้น เพราะว่า รัฐบาลต่ออายุให้1 ปีเนี่ยมันเอื้อให้กับรัฐบาลชุดนี้หรือเปล่าเพราะรัฐบาลชุดนี้ก็ยิ่งเอื้ออะไรประโยชน์ให้เขมรอยู่ตลอดเวลา นะ นะครับทำไมมันใจเขมรกันไปหมด จังเลยวะ นะใจเขมรตั้งแต่ ลูกสาวมันแหละตั้งแต่อุ้งอิงแหละบอกแม่ทัพเป็นฝ่ายตรงข้ามอย่างเงี้ยโอ้มันคิดได้จริงๆนะท่านผู้ชมนะ นะครับมันน่าสงสัยจริงๆว่าไอ้รัฐบาลชุดนี้ นะ ทำไมมึงถึงได้แบบเอื้อเขมรขนาดนี้ก็ไม่เข้าใจ นะมึงอยากจะยกแผ่นดินให้เขมรจริงๆหรือเปล่าเนี่ย นะครับโอ้โห นะ ประเทศเรามันจะไปรอดไหมเนี่ย นะ มีนายกแบบนี้ มีผู้ว่าแบบนี้ โอ้ย <laughs> นะสงสารบรรพบุรุษไทยจริงๆนะครับไม่รู้จะต้องเสียดินแดนอีกหรือเปล่าเนี่ยบ้านหนองจานเนี่ยนะฮะ นะเขมรก็ยิ่ง ขยันอันนี้ซะด้วยนะขยันยึดแผ่นดินไทยเหลือเกิน นะมันเห็นว่าแผ่นดินไทยนี่กระจอกมั้ง ผู้นำประเทศไทยนี่กระจอกมันก็เลยยึดเอายึดเอา นะ หรือมันมีผลประโยชน์อะไรร่วมกันหรือเปล่าวะ ฮะ นะไอ้ตระกูลนี้นะครับ แต่ว่าพวกแสดงชอบมากนะตระกูลนี้ พวกแสดงบอกเพื่อไทยตลอดไปเนี่ย เพื่อไทย พวกแสดงนี่ก็ใจเขมรกันนะ เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ